今日は船出日和だな。
สวัสดีครับผม Heath O.J นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทดสอบ
まずは仲間集めだ。
เกม One Piece
10人は欲しいな。
Pirate Warriors 3 นะครับ ของ PC นะครับ
よっしゃー、行くぞ。海賊王に俺はなる。俺は今
ตัวเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น
一緒に海賊になる仲間を探してるんだ。
episode นะครับ ก่อนที่จะเข้า episode ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูก่อนเป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับ
で、まさか縄をほどいてやるから力を貸せだの言い出すんじゃねえだろうな。
ซึ่งเราก็ต้องเคยอ่านกันแล้วในหนังสือการ์ตูนนะฮะ
別にまだ誘うつもりはね。
お前に逃がしてもらわなくても、
อย่างตอนแรกนี่ก็จะเป็นตอนที่เราไปช่วยโรโนโรอาโซโลนะครับ
1 ヶ月ここに生きたまま突っ立ってりゃ解放されることになっ。何が何でも生き延びて、俺は俺のやりたいことを成し遂げる。
じゃあゾロが捕まった理由ってのは町の人を助けよう。
เนี่ยครับ
ええ、
โคบี้นะครับยังจำกันได้ไหมเอ่ย
そのことで、
ที่อยากเป็นทหารเรือนะครับ
ここの基地を、あの人、
ロロノアゾロ、ひどい話。
1ヶ月こ
決めたぞコビー。
ผมก็เพิ่งรู้ว่าโคบี้นี่มันสีผมสีชมพูนะครับเนี่ย
そん時はそん時。
ตัวเกมก็จะเหมือนกับสามก๊กมูโชนะครับ ที่คนเดียวลุยทั้งกองทัพนะครับ ถ้าใครเคยเล่นDynasty Warrior ภาค 8 Extreme Legion นะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ port มาลง PC ได้ไม่ดีเหมือนกันเลยนะครับ
よし、
คือมันไม่รองรับ
ゾロを仲間に誘うぞ。
จอย Xbox นะครับ เราต้องไปตั้งปุ่มเองนะฮะว่าจะให้ปุ่มไหนทำอะไรครับ
おい、ここから先は立ち入り禁止だぞ。
แล้วปัญหามันก็อยู่ตรงที่ One Piece เนี่ยนะครับ มันใช้ปุ่มเยอะกว่าเกมสามก๊กนะฮะ
どけよ、
ทำให้
俺はゾロに会うんだ。
ปุ่มของ Xbox จอย Xbox เนี่ยมันไม่พอนะ
ロロノアゾロの仲間か。
ถ้าใช้จอยธรรมดาอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะฮะ
こいつを捕まえろ。
แล้วปัญหาอีกอย่างคือมุมกล้องมันครับเนี่ย จะเห็นนะครับว่า
<laughs>
เราเดินไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยมุมกล้องมันจะไม่หันตามไปนะครับ
やれるもんならやってみろ。
ここは通さんぞ。
เราต้องกด L2 R2 เนี่ยในการหมุนมุมกล้องเอาเองนะฮะ หรือไม่ก็กดปุ่ม
海賊にはなってやるよ。
ล็อกเป้าเอานะฮะให้หันหน้าไปหาศัตรูตลอดนะครับ
いいか、俺には野望がある。世界一の大剣豪になることだ。
ทำให้การเล่นเนี่ยเป็นไปได้อย่างไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า
こうなりゃ名前のジョーそうも言ってられねえ。
ศัตรูมันพุ่งเข้ามาหาเราเป็นร้อยนะครับจากทุกทิศนะครับ
世界一の大剣豪。海賊王の仲間なら
เราต้องมาคอยกดปุ่มหมุนมุมกล้องอะไรอย่างนี้นะครับ
これくらいになってもらわねえと俺が困る。
แต่ส่วน Graphics ก็ถือว่าสวยดีนะครับ แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยกินการ์ดจอ CPU ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับสำหรับ GTX 970 แล้วก็ i5 4440 นะครับ
ゾロ、手貸せ。
ก็ สรุปแล้วผมว่า ถ้าใครมี Play 4เนี่ย ไปเล่นใน Play 4น่าจะ โอเคกว่านะครับ PC นี่แค่พอเล่นแก้ขัดได้ ก็คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
ほら、ルフィ、よろしく。